สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องไร่นาสตอรี่คือเก่านะครับพี่น้อง นะครับพบกันมื้อนี้กะ เป็นคลิปประจำวันที่7เนาะครับ กันยายน2566เนาะครับ หลังจากฝนเศร้าตกแล้วกะแดดออกนะครับแดดออกก่อนกลางแห้งอยู่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็5 โมงแลงเราก็ยังแดด จ้าอยู่นะครับจนเหลี่ยมตาพุ่นละพี่น้อง มื้อนี้ผมกะ สิมาเว้าเรื่องพันธุ์มันเนาะครับ เรื่องพันธุ์มันพอดีผมจงพันธุ์มันไว้เนาะครับ ผมเหลือพันธุ์มันไว้ถ้าปลูกเองเนาะครับพี่น้องไว้ถ้าปลูกเองอยู่ประมาณ2 ไร่เนาะครับ2 ไร่ 3 ไร่นี่แหละพี่น้องผ่านนี้ ผมสิแนะนำพี่น้องเนาะครับพันธุ์มันที่ผมเอาไว้เองนี่แหละ เนาะครับมีอยู่3 สายพันธุ์ครับที่ผมเอามา ทดลองไว้เนาะครับไว้อย่างละ10 ร่องเนาะครับก็คือ มีก้านแดงเนาะครับก้านแดงนี่บ่ท่านแน่ใจว่าเป็นพันธุ์ใดเนาะครับแล้วก็เกษตรศาสตร์50แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือพวงเพชรเนาะครับ3 สายพันธุ์นี่ที่ผมเลือกไว้ทำพันธุ์เนาะครับ ในแปลงนี้นะครับพี่น้อง แต่มื้อนี้ผมสิแนะนำไปเทื่อละตัวก่อนเนาะครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็สิแนะนำพันธุ์ก้านแดงก่อนเนาะครับพันธุ์ก้านแดง ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่เนาะครับ เห็นอยู่ข้างหน้านี่ ก็บ่รู้ว่าเป็นพันธุ์อีหยังเนาะครับพี่น้อง พันธุ์ก้านแดงเอิ้นแต่ว่าก้านแดงเนาะครับเอิ้นกันว่าก้านแดง ผมเอาน้ำเพิ่นมาปลูกไว้เฮ็ดแนวได้10 ร่องแต่ปีกายนี่แหละพี่น้องเพิ่นบอกว่า แป้งมันดีเนาะครับพี่น้องแป้งมันดี หัวก็หลายแป้งดีเนาะครับ เป็นที่ต้องการของทาง ร้านมันบ่ว่าสิเป็นร้านมันบ่ว่าสิเป็นโรงแป้งเนาะครับ แป้งนี่ 25% ขึ้นไปเนาะครับ แต่ก็บ่รู้ว่าเป็นพันธุ์อีหยังคือกันเนาะครับเบิ่งลักษณะลำต้นครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นสิแตกงาดอกครับพี่น้องขึ้นมาได้สักประมาณเอว ก็สิแตกออกไปเป็น2 งา แล้วก็แตกขึ้นมาอีกเป็น3อีก2 งาอีกเนาะครับนี่เป็นเกือบทุกต้นเลยครับนี่ เนาะเบิ่งนี่ครับ พันธุ์เดียวกันนี่ครับพี่น้อง การเอาพันธุ์กับค่อนข้างสิยากจักน้อยเนาะพี่น้อง เพราะว่า ลำบ่ยาวเนาะครับลำบ่ยาวสำหรับพี่น้องผู้ใส่เครื่องปลูกอะ ก็สิลำบากน้อยนึงเนาะครับสำหรับพันธุ์นี้เนาะครับ นี่ครับเป็นการลำการนะครับการให้เบิ่งชัดๆนะครับพี่น้อง การใบก็สิเป็นสีแดงแบบนี้เนาะครับการใบยอดเนาะครับ เป็นสีแดงแบบนี้ เนาะบางคนก็ว่าเป็นระยองหา บางคนก็ว่าเป็นไอ้ นี่ยังล่ะผมก็จำบ่ได้เนาะ แล้วแต่เพิ่นที่เอื้อนไปเนาะครับมา ระยองซีไปซั่นระยองซีระยองหาไปพุ่น จนป่านนี้ผมก็ว่าท่านนี่หูเลยว่าเป็นพันธุ์อีหยังแท้เนาะครับนี่ครับ พี่น้องผู้ใดหูก็ คอมเมนต์มาบอกกันเนาะครับ ส่วนหัวนั่น เดี๋ยวผมสิขุดให้พี่น้องเบิ้งเนาะครับขุดให้พี่น้องเบิ้งว่า หัวนั่นหัวดีบ่เนาะครับตามที่ผม ไปเบิ้งอยู่สวนของเพิ่นกะหัวก็ค่อนข้างดีเนาะครับหัวค่อนข้างดีอยู่ เดี๋ยวจะคุณพี่น้องเบิ้งเนาะครับ นี่ครับพี่น้อง ขุดให้พี่น้องเบิ้งหัวเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องหัวเพิ่นกะ ใหญ่อยู่ครับพี่น้อง แต่เบิ่งช่วงแล้วสิบ่ค่อยยาวดอกครับ อาจจะเป็นหัวสั่นๆป้อมๆเนาะครับ ค่อนข้างดกนะครับค่อนข้างดกอยู่พี่น้อง นี่เบิ่งลักษณะของหัวเพิ่น หัวใหญ่ๆสั่นๆเนาะครับ เมื่อเทียบกับ พันธุ์อื่นพันธุ์ เกษตรศาสตร์50หรือว่าพันธุ์พวงเพชรแล้ว เพิ่นจักสั่นข้อมูอยู่ครับ แต่น้ำหนักเพิ่นดีครับน้ำหนักเพิ่นดี เนาะครับ หัวใหญ่เร็วนะครับ แปลงนี่ก็10 เดือนแล้วครับ10 เดือนเต็มแล้ว10 เดือนกว่าๆละ ปลายเดือนตุลานี่ก็ได้ ขวบหนึ่งแล้วเนาะครับ ก็เลยว่า ทดลองไว้หลายๆสายพันธุ์เนาะครับ จะเห็นได้ว่าหัวรอบต้นเนาะครับพี่น้องหัวรอบต้นเนาะ ครับ พี่น้องผู้ใดเป็น เซียนมันสำปะหลังหรือว่า ผู้ใดเคยปลูกมาก่อนก็ คอมเมนต์มาบอกผมเด้อครับเด้อผมก็สิเป็นความรู้ได้พูดได้บอกผู้เพิ่น มาถามพันมันถือเนาะครับ ผู้ใดมาถาม ผมก็ว่าบ่รู้เขาเอิ้นหยังเอิ้นแตะการแดงว่าซั่น ไปใส่กับการแดงการแดงว่าซั่นแต่เปลือกหัวเพิ่นสีขาวๆจังน้อยดอกครับ ผิวบ่เรียบดอกครับผิว เปียกหัว ผิวหยาบๆนะครับ สำหรับหัวกับพ่อได้เนาะครับหัวกับพ่อได้แป้งดีเนาะครับหัวได้แป้งดี แต่สำหรับเอาพันธุ์ไก่ค่อนข้างยากจักหน้อยเนาะครับ เพราะว่าเพิ่น แตกกิ่งค่อนข้างหลายเนาะครับแตกกิ่งค่อนข้างหลายเนาะสำหรับผู้ใส่เครื่องปลูกอะ ลำบากนิดนึงเนาะครับพี่น้อง ครับ นี่ก็ เป็นพันธุ์มันที่ผมสิแนะนำให้พี่น้อง รู้จักเนาะครับว่าเป็นพันธุ์อิหยังเนาะครับ พี่น้องรู้จักกะ คอมเมนต์มาบอกกันเนาะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ คือเก่าล่ะครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเนาะครับ กด ผู้ใดเขามาเบิ่งแล้วก็ซอยกดติดตามให้ถึงพันนะครับเพิ่นมันสับเร็วๆนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้แค่600เองเนาะครับพี่น้องเปิดมาหลายเดือนแล้วนะครับเป็นปีแล้วนะครับพี่น้อง ก็ ขอขอบพระคุณพี่น้องผู้ติดตามรับชมจนจบแล้วก็ ผู้กดติดตามเนาะครับผู้เขามาเบิ่งใหม่เนาะครับ ผู้ติดตามอยู่แล้วครับขอบพระคุณหลายๆที่เขามา รับชมนำกันเนาะครับพี่น้องมาให้กำลังใจกันเนาะครับ กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ มีอีก2สายพันธุ์ที่แนะนำนะเป็นคลิปต่อไปเนาะครับ คลิปต่อไปคาดว่าน่าจะเป็นเกษตรศาสตร์50ล่ะพี่น้อง เนาะ จังได้ก็กดติดตามไว้เนาะครับพี่น้องสำหรับเจ้ามันสำปะหลังเฮาเนาะครับ ผู้ใด อยากเข้ามาเบิงมาแลกเปลี่ยนช่องกะ เข้ามาได้เนาะครับกดติดตามมาเนาะครับก็ที่ช่วยติดตามกันไปเนาะครับพี่น้อง ชาวมันสำปะหลังเฮาเนาะครับ ก็ ขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ